สำหรับข้อ สอง นี้นะคะ เริ่มมาด้วยคำศัพท์ที่ทุกคนต้องรู้ค่ะ ใครไม่รู้จดเลยค่ะ ดอกจัน สิบแปด ล้านดอกคำนี้นะคะ agriculture ก็คือเป็นเรื่องของการเกษตรนะคะ เป็นเกี่ยวข้องกับการเกษตรต่างๆ แล้วคำศัพท์นี้นะคะ ก็เป็นคำศัพท์ที่สำคัญจำเป็นควรรู้มากในระดับมปลายนะคะ แล้วก็มต้นจริงๆ บางคนเขาก็รู้แล้วเนาะ ฉะนั้นข้อนี้ใครไม่ได้ดอกจัน สิบแปด ล้านดอก เรามาเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะคะ ฉันจะได้คำศัพท์นี้ จดไปเลยค่ะ การเกษตรนะคะ แปลรวมๆให้ฟังนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าการเกษตรในประเทศอินเดียเนี่ย needs to become นะคะ ก็คือมันเอ่อเหมือนว่าแบบเป็นที่ต้องการมากเลยที่จะต้องให้มีความยั่งยืนเกิดขึ้นนะคะ รวมๆแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าการเกษตรที่ไหนที่ประเทศอินเดียนะคะ ต้องการที่จะกลายเป็นถูกไหมถ้าเกิดเราแปลตรงๆก็จะแปลไม่รู้เรื่องเลย คือรวมๆไว้ได้เลยนะ บอกว่ามันมีความต้องการค่ะที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนมากขึ้นเห็นไหมลองแปลใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเอาประโยคมันดูแบบเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะคะ sustainable ในที่นี้แปลว่ายั่งยืนค่ะ จดไปเลยด้วยกันนะคะว่า sustainable ก็คือเกี่ยวกับความยั่งยืนค่ะ ฉะนั้นกำลังพูดถึงเรื่องของเกษตรที่ประเทศอินเดียเนี่ยมันต้องการความยั่งยืนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ even as a small small ก็คือเล็กถูกไหมคะ marginal ค่ะ ดูคำว่า marginal นิดนึงเนาะคำนี้ค่ะ มันมาจากคำว่า margin นะคะ พอมารวมกันแล้วเนี่ย มันจะหมายความว่าเกษตรกรที่แบบว่าเกือบขาดทุนนะคะ เกือบขาดทุนเนาะ บอกว่าแม้กระทั่งเกษตรกรเนี่ยนะชาวนานะคะที่แบบว่าเป็นไซส์เล็กหรือว่า เหมือนแบบขาดทุนอะไรเงี้ยในการทำงานนะคะ จุดจุดจุด to build resilient นะคะคำนี้นะเราอาจจะอ่านตรงนี้นะเราแบ่งอย่างนี้นะคะ โดยที่คำนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคำดอกจัน สิบแปด ล้านดอกคำนี้นะคะมีความยากขึ้นมากว่าคำว่า agriculture พี่ให้ สิบแปด ล้านดอกอีกเช่นเดียวกันนะคะคำนี้แปลว่าความยืดหยุ่นค่ะทุกคนจดไว้เลย ความยืดหยุ่นนะ ดอกจันไว้นะคะ